ตังเอ้ย <laughs> รู้จักชื่ออีก เลขที่บอกไปอะถูกไหม <laughs> อย่าให้ FC ผิดหวังนะลูกรู้ไหม เอ้ยนั่งแต่งตัวฮะ อย่าให้ผิดหวังนะ แต่งตัวก่อนแม่ แต่งตัวรอรับตังเย็นนี้ก่อนแม่ <laughs> แต่งตัวรอรับตังก่อนแม่ เดี๋ยว FC ถูก FC จะให้หนูกินขนมแม่ FC ถูกกับหนูได้กินขนมแน่ๆ ถ้าไม่ถูกกับตัวใครตัวมันนะตัง <laughs> แม่ไม่ช่วยนะ ตังต้องโดนอุ้มแน่ ถ้าไม่ถูกอ่ะ ครับขี้อ้อนแม่เนี่ยกลางคืนต้องเอาหันก้นให้แม่ดมตูดทุกวัน บางวันตื่นขึ้นมา โอ้โห ก้นเข้าตังเต็มหน้าแม่เลย นอนบนหัวแม่ เอาก้นให้แม่ดม รักลูกทำไงได้อะ <laughs> ไข่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวขึ้นไปมั่ง เหนียวเหนียวสุดหล่อของแม่ ข้าวสวยกับข้าวต้มทำอะไรกันลูก ฮะ ทำอะไรกัน นั่งปรึกษาอะไรกันลูก ข้าวปั้นอยู่ทางโน้นปรึกษาอะไรกัน ต้มครับ จม เอ้ย <laughs> ทั้งต้มทั้งตัง ทั้งต้มทั้งตัง ทั้งปั้น มีใครคิดถึงพวกผมไหมครับ มีใครคิดถึงพวกผมไหมครับ บี <laughs> ไอบีคนสวย คนสวยของแม่ลูก คนสวยของแม่เหรอคะ คนสวยของแม่ ต้มจะเอาอะไร หืมต้มจะเอาอะไร อะไรครับ ยายไฝวันนี้ยายไฝไม่เลี้ยงน้อง ยายไฝไม่เลี้ยงน้องยายไฝมาเที่ยวในบ้าน <laughs> มาเล่นในบ้าน ข้าวสวยเดิน ข้าวสวยพยายามเดิน เก่งมากๆเลยลูกเก่งมากๆเลย เก่งมากๆเลยลูก ให้เขาอยู่ที่กว้างๆแบบนี้เขาก็จะพยายามเดินเรื่อยๆนะคะ ข้าวตังมาดูข้าวสวยเหรอลูก มาคอยคุมข้าวสวยเหรอลูก ตัง มาหาแม่มา มาทางนี้หาแม่